สวัสดีครับกับผมนะครับ นายพรภวิษย์ เจตครองสุข นักศึกษาฝึกประสบการณ์วิชาชีพทางรัฐประศาสนศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลา สังกัดหน่วยฝึกสำนักงานขนส่งจังหวัดพัทลุง ก่อนจะรับชมคลิปภายในวิดีโอนะครับ เดี๋ยวผมให้ทุกท่านนะครับ ชมเกี่ยวกับประวัติความเป็นมาของ องค์กรของผมที่มาฝึกงานก่อนนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเชิญรับชมได้เลยครับ กรมการขนส่งทางบกได้รับการสถาปนาเป็นหน่วยงานระดับกรม สังกัดกระทรวงคมนาคม เมื่อวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ มีหน้าที่ตามพระราชบัญญัติการขนส่งพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ควบคุมและจัดระเบียบการขนส่งทางถนนของประเทศ ต่อมาในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด กรมการขนส่งทางบกได้รับโอนงานทะเบียนรถและอนุญาตขับรถตามกฎหมายว่าด้วยรถยนต์จากกรมตำรวจ ทำให้บทบาทและหน้าที่ครอบคลุมถึงการจดทะเบียนรถ การออกใบอนุญาตขับรถ การตรวจสภาพรถ รวมทั้งการกำหนดมาตรฐานความปลอดภัยของรถทุกชนิดที่ใช้งานบนท้องถนน โดยมีวิสัยทัศน์คือ เป็นองค์กรแห่งนวัตกรรมในการควบคุม กำกับ ดูแล ระบบการขนส่งทางถนนให้มีคุณภาพและปลอดภัย สำนักงานขนส่งจังหวัดพัทลุง สังกัดกรมการขนส่งทางบก กระทรวงคมนาคม แบ่งโครงสร้างภายใน งานบริหารทั่วไป กลุ่มวิชาการขนส่ง ฝ่ายทะเบียนรถ ฝ่ายใบอนุญาตขับรถ และฝ่ายตรวจสภาพรถ จุดเริ่มต้นของการฝึกงานณสำนักงานขนส่งจังหวัดพัทลุงนะครับ ซึ่งเป็นหน่วยงานภาครัฐ สังกัดกรมการขนส่งทางบก ผมมองแล้วนะครับว่าตรงสาขาที่เราเรียนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ การบริหารราชการนะครับ มีหลักการกระจายอำนาจนะครับ กรมการขนส่งทางบก ส่วนกลางนะครับ มอบอำนาจกระจายอำนาจให้สำนักงานขนส่งจังหวัดพัทลุง ซึ่งเป็นส่วนราชการภูมิภาคนะครับ หรือไม่ว่าจะเป็นการจัดทำแผนยุทธศาสตร์ทุกๆห้าปีนะครับเกี่ยวกับการใช้กฎหมายอาญาและกฎหมายแพ่งนะครับ ในการโอนรถจดทะเบียนโอนมรดกทำให้เรานะครับได้นำหลักกฎหมายนะครับ มาใช้เรียนรู้ควบคู่กับพรบขนส่งครับ สำหรับวันแรกนะครับที่ผมมารายงานตัวก็ได้อยู่ในส่วนงานบริหารทั่วไปนะครับ อยู่ตรงจุดให้บริการศูนย์ราชการสะดวก จี อี ซี ซี นะครับ เกี่ยวกับการให้บริการประชาชนที่เข้ามาติดต่อขอรับบริการนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการโอนรถ จดทะเบียนแจ้งย้ายปลายทาง หรือติดต่อขอรับใบอนุญาตนะครับ ในความรู้สึกนะครับเหมือนเรานะครับได้มีเพื่อนพูดคุยนะครับ ได้แก้ปัญหาให้กับประชาชนนะครับ แล้วก็สิ่งหนึ่งที่เราได้จากการทำงานตรงนี้นะครับ ก็คือเรื่องของการพัฒนาบุคลิกภาพนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแต่งกายนะครับ การยืนการนั่งการเดิน การยิ้มแย้ม การสบตากับประชาชนนะครับ แล้วก็การตอบข้อซักถามให้กับประชาชนที่มีข้อสงสัยนะครับ ผมก็อยากจะฝากนะครับ ถ้าใครมีใจรักบริการก็อยากให้ช่วยเหลือประชาชนและทำงานตรงนี้ให้เต็มที่ที่สุดครับ ปัญหาที่พบในการฝึกประสบการณ์วิชาชีพในครั้งนี้นะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นปัญหาทั่วๆไปเกี่ยวกับประชาชนนะครับ ที่มาติดต่อขอรับบริการ ส่วนใหญ่จะใส่อารมณ์กับเจ้าหน้าที่วิธีการแก้ไขปัญหาเบื้องต้นก็อาจจะสื่อสารนะครับ พูดคุยเกี่ยวกับกฎระเบียบข้อบังคับนะครับ ถ้าไม่ได้จริง ๆ อาจจะต้องส่งต่อให้หัวหน้าฝ่ายนะครับ ช่วยแก้ไขปัญหาในส่วนตรงนี้ แล้วก็ในการลงพื้นที่นะครับ เวลาหากลุ่มลูกค้าประมูลป้าย อาจจะเจอลูกค้าที่อาจจะใช้เทคโนโลยีที่ไม่ถนัดนะครับ ดังนั้นผมอาจจะต้องลงทะเบียนให้ แล้วก็ดูแลลูกค้าในส่วนตรงนี้เป็นกรณีพิเศษนะครับ แล้วก็เวลาในร่วมโครงการนักเรียนรุ่นใหม่มีใบขับขี่นะครับ จะพบปัญหาคือนักเรียนนำเอกสารมาไม่ครบนะครับ ดังนั้นก็คืออาจจะต้องให้นักเรียนนะครับ เข้าร่วมโครงการก่อน แล้วก็ในช่วงพักเที่ยงหรือช่วงพักเบรกนะครับ ให้ น้องเขาไปหาเอกสารมาเพิ่มเติมในส่วนตรงนี้นะครับ ซึ่งวิธีการแก้ไขปัญหาโดยรวมนะครับ ผมก็อาจจะหาหนังสือนะครับ พวกจิตวิทยาการสื่อสาร หรือเป็นพวกการสื่อการพูดคุยการบริการประชาชนนะครับ เพราะว่าปัญหาที่ผมพบส่วนใหญ่จะต้องแก้ไขปัญหาให้ทันจริงณเวลานั้นนะครับ ท้ายนี้ก็ขอฝากสำนักงานขนส่งจังหวัดพัทลุงสำหรับ น้องๆที่จะออกฝึกประสบการณ์ในปีถัดไปที่นี่เหมาะเป็นอย่างยิ่ง ไม่ว่าจะเป็นการทำงานจริง และเป็นการทำงานอย่างมีระบบ โดยได้รับการสอนงานจากพี่ๆเจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วนในสำนักงานขนส่งจังหวัดพัทลุง ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ